ครับศาสรัชเอส่งลงสนามครับ เชิญครับ สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0 ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
คู่หน้าฝั่งโน้นในหน้าขวาชื่ออะไรวะนะ
เจออะไร
1-0
จำไม่ได้
หน้าซ้ายอะ
<laughs> ไม่คุ้นนะฝั่งนู้นนะ
ไอ้หน้าซ้ายมันเด็ก เอพละอะ
นะ
ทิพย์ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ที่มันเรียนพละ
ไม่ค่อยคุ้นเลย
0-2
บางทีไปแต่ละสนามต้องไปถามชื่อถามอะไรนะ
คอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ใช่
พี่บางคนนะเห็นบอกพี่บรรยายโอ้พี่เครู้จักว่ากูไม่รู้เหี้ยกูไปถามในสนามเอา ไปถามเราก็ต้องจำเดี๋ยวนั้นนะเอาเปลี่ยนคู่ถามใหม่อีกนะ
3-0 ศาสรัชเอได้แต้มเปลี่ยนทรง
คนละลูกอะ
ฮะ
คนเสิร์ฟคนละลูก
กดใหม่15 แต้ม แล้วดิวไม่ใช่ห่างคู่เลยนะดิวจนกว่าจะถึง17แต่ใครถึงก่อนนะ
1-3
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชม
ทิพย์ปักคอมได้แต้ม เปลี่ยนทรง
การถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่เดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้เป็น ประเภท
คู่ต่อไปนะครับในสนามที่2ก็
หรือว่าเหลี่ยม อีก
1
ลาวเบอร์เกอร์
หนึ่งเหลี่ยมนะฮะวันนี้เป็นเหลี่ยมโอเพ่นนะครับ
จำกัดพบกับชอคอนกรีตนะครับ
เป็นเหลี่ยมโอเพ่นแล้วว่าจะเป็นเหลี่ยมเปิดนะฮะ
สนามหนึ่งนั้นคาแคเอพบกับบอยอุทัยเอเตรียมไม่พร้อมและเป็นคู่ที่2นะครับ
ทิพย์ปักคอมได้แต้ม
เป็นเหลี่ยมโอเพ่น
สนาม2 ลาว
ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เลเบอร์จำกัด
ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอำเภอไหนนะครับ
พบกับชอคอนกรีต ในสาย C นะครับ คู่ที่2 เตรียมให้พร้อมนะครับคาแคเอกับบอยอุทัยนั้นสนามหนึ่งนะครับ
เกรดดีกรีไม่มีนะฮะเปิดให้ทุกท่านได้เล่นเลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่แรกเลยนะฮะ
A ทั้งคู่ครับคาแคเอกับบอยไทยเอ
เพิ่งเริ่มทำการแข่งขัน
1-5
ในสาย A นะครับ
อยู่ในฝั่งผู้บรรยายในชุดสีแดงนี่ก็ทีมทิพย์ปักคอมนะครับ
ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ส่วนทีมฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย ก็เป็นทีมศาสรัช A นะฮะ
6-1
สมดูเปิดดูด้วยว่ามันชัด ไม่เปิดดูเปิดเฟซนะเปิดเฟซ
ศาสลักได้แต้มเปลี่ยนทรง
ดูว่ามันชัดไหม เสียง ลองฟังไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็เช่นเคยนะครับฝากคอมเมนต์นิดนึงนะฮะว่า
2 6
จังหวะ นี้ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ทางไฟสนามเริ่มเปิดแล้วนะฮะ ภาพน่าจะชัดนะครับน่าจะชัดนะฮะเสียงน่าจะชัด
ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ถ้าภาพเสียงเป็นเช่นไรหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงก็ คอมเมนต์แจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ใช้การแข่งขัน
7 2
2 สนามพร้อมกันนะฮะ
ศาสรัชได้แต้มเปลี่ยนทรง
สำหรับ ตัวนักกีฬาเองผมก็จะทราบชื่อบ้างไม่ทราบชื่อบ้างนะฮะต้องบางครั้งก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เอาอย่าง
3 7
ทีมทิพย์ปักคอมนะฮะตอนนี้อยู่ในฝั่งผู้บรรยายในชุดสีแดง ก็พอจะทราบชื่อนะครับหน้าขวานี่หมายเลข1นะฮะ ก็เจ้าต๋องนะครับ หมายเลข3นี่ก็เจ้าเจมส์นะฮะหมายเลข5ก็เจ้าเปาครับ
ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
แต่ว่าทีมศาสรัช ผมไม่ทราบชื่อนะฮะ สวัสดีครับพี่สมานสวัสดีครับสวัสดีครับ กำแพงเพชร ชัดเจนขอบคุณครับ
8 3
โหเวลาภาพเสียงชัดเจนมันก็ชื่นใจนะฮะแต่เวลา <laughs> ถ้าถ่ายไปนานๆแล้วเกิดมันมีปัญหากระตุกอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเครียดเหมือนกันนะครับ เราก็อยากให้พี่ๆน้องๆอยู่ทางบ้านได้รับชมภาพที่มัน ชัดๆเสียงแจ๋วๆ
4 8
ไม่มีปัญหาเนาะแต่บางครั้งฮะมันก็อย่างว่านะครับ
ทิพย์ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วบางทีก็อาจจะเกิดปัญหาจาก อากาศร้อนแล้วทำให้เครื่องร้อนบ้างอะไรนะฮะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
9 4 ศาสรัชได้แต้มเปลี่ยนทรง
นักกีฬาท่านใดสงสัยมาสอบถามตรงนี้ได้ทุกชั่วโมงนะครับ การ24 ชั่วโมง
5 9
สงสัยท่านสนามไหนอย่างไร
เอานะฮะในเซตแรก ตอนนี้ในแต่ละที่ที่จัดการแข่งขันก็เริ่มที่จะใช้กฎใหม่กัน
คอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ทุกที่แล้วนะฮะ ก็ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่1 เมษายนครับใช้ต่อไปใช้การ แข่งขัน15แต้มทุกเซตเลยนะฮะตามกฎ
ขออนุญาตแจ้งนักกีฬา
5
ของสมาคมตะกร้อประเทศไทยนะครับ
ทุกทีมนะครับต่อไปไม่มีการวอร์มในสนามนะครับ ลง
เสิร์ฟฝั่งละ 1 ครั้ง
แข่งขันเลยนะครับ ท่านหาพื้นที่วอร์มข้างนอกเอาเองนะครับเพื่อกระชับเวลา
ในจังหวะแต้มดิวถ้ามีจังหวะแต้มดิวนะฮะ
ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ
ไม่ใช่
ถึงเวลาลงสนามได้เลยนะครับเราไม่มีการวอร์มในสนาม
ห่าง2 แล้วนะครับ ถ้า 14เท่าก็คือใครถึง17นะฮะ
ขอบคุณครับ
ศาสลัก
ทีมใดถึง17นะฮะ ไม่ได้ใช้ห่างสองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะ
จบจากคู่ที่ 1ระหว่างศาสรัช A กับทิพย์กระปัก
ถ้าตะกร้อลักษณะข้ามหัวนี่เป็นเหลี่ยมของเดิมพันนะแต่ยืนสามเหมือนตะกร้อ3-3เนี่ยนะฮะเสิร์ฟในคอร์ดด้วยนะครับแต่ข้ามหัวฮะ
แต่นั้น ของกันวันนา นะครับ เปิดดีครับตอดยกลูกนี้ว่ายังไง
ตอนนี้ได้ข่าวว่าสมัคร
ชอโอ้โห
30 กว่าทีมแล้วนะฮะโอ้โหทีมมาเยอะครับน่าสนใจฮะ
วันนั้นชอกันศักดิ์ในเสื้อน้ำแดงครับเจอกับสาสรัต
เหลี่ยมนี้
ตำนานตะกร้อนะครับส่งมาเจอกับผมนายหลายปีอายุ 24แต่ก่อนสมัยนั้น
เดี๋ยวนี้มีตะกร้อแปลกๆกันนะ
เสิร์ฟธรรมดา
จำได้อยู่
ไม่
เสิร์ฟแปรหรือว่าเสิร์ฟหัว
3-3ในสนามเสิร์ฟเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมยกเว้นลูกข้ามจะเป็นหัว
11-6ครับ ชอกันศักดิ์เสิร์ฟว่ายังไงเคาะมาเปิดกระชอกไปด้านหลังครับแม่ลูกนี้
30 กว่าทีมมาตอนนี้สมัครอยู่ที่นครสวรรค์
จบออฟ
ปักคอมได้แต้ม
ขนาดสุดท้ายของท่านชายเปิดแตกไป
คือเกียรติเข้าใจไหม ไอ้ตะกร้อตรงนี้มันเห็น
มันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
มาแลกกันใหม่ครับ
ไม่ใช่ตะกร้อตรงนี้มันเห็นกันเยอะไงแล้วอย่างข้ามหัวกูให้โอเพ่นตัวจริงแห่งชาติตัวอะไรเขาก็ไม่กลัว
กันเกิน
ความถนัดอ่ะ
มันโอ้
มันเตะไม่ได้อ่ะ
2
มันไม่ได้เสียเปรียบกันเยอะ
6-12 ทำขึ้นมาครับสารัต
แต่เหลี่ยมแบบนี้ทีมมันจะสมัครเยอะไงมันไม่กลัวไง
สูสี
เปิดดีครับ
เกียรติเข้าใจปะ
ใช่ใช่น่าเล่น
วันทูเลยครับเลขจังหวะ2 โอ้โห
แต่ทีนี้เปิดสมมติเปิด open
ถ้าไม่ฉีกกันเกินมันน่าเล่น
เตะได้ไอ้กูเตะสู้ไม่ไหวเอาที่ตีหัวโถ
แม่หมายเลขหนึ่งหน้าขวานี่ไม่ยอมนะครับ
คอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ต้องขอโทษเพื่อนนะขอดังบ้างว่าอย่างนั้น
แต่ก็สนุกนะตีหัวเนี่ยมันก็เหมือนกับใครหัวดีนี่โอ้โห
แล้ว
แต่ว่ามันให้ครับ
ไม่อ่ะ
เป็นลูกที่น่ากลัวเลยันะ
ม นอยู่ที่ตัวชงคุณต้องชงบังคับให้ตีหัวให้แม่นน่ะ
ใช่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 
เฉียงเฉียงทะแยงตีเงี้ย
13 6
มันไม่ใช่ชงเดมันเตะนะ
ถ้าล้นนี่เสียเลยเนาะ ถ้าตรงล้นนี่เสียเลย
ถูก เขาบอกสมัครมา 30
รอบแรกกับสนามละ 12 คู่นะครับขั้นต้นนะครับ 12 คู่ในรอบแรก
เยอะเยอะเยอะ
โอ้เหลี่ยมนี้นานๆได้เห็น
ใช่ วันลืนเนี่ยไปนครสวรรค์
7 13
แต้มตอนนี้อยู่ที่7-13นะศาสรัชฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายตามอยู่นะครับโอ้โหลูกนี้เจ้าเจมโดดเหยียบสวยงามฮะ
คอมได้แต้มเปลี่ยนทรง
ล็อกแต้มให้ทิพย์ปักคอมครับ ขึ้นแท่นนะฮะในเซตแรก ก็ เล่นเป็นการจัดการแข่งขันแบบแบ่งสายนะฮะที่ทราบจากฝ่ายจัดก็สายละ 4นะครับเป็นสายละ 4นะฮะ
แต้มเดียวเกม 14 7
จะต้องเตะแบบ ครบกำหนด
ศาสรัชได้แต้มเปลี่ยนทรง8 14
แต้มอีกแต้มเดียวจะเกมแล้วนะฮะในเซตแรกครับ ของตะกร้อโอเพ่นหล่มสักสปอร์ตครับ ลูกนี้เจ้าเจมเตะล็อกแต้มได้ดีฮะ
คอมได้แต้ม
ในเซตแรก
5-8 เกมขึ้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ทีมทิพย์ปักคอมนะฮะเอาชนะทีมศาสรัชไปได้ก่อนนะครับ อยู่ช่วงระหว่างเป็นแดนแล้วก็พักเซตนะฮะ
ในเซตที่1ที่ปักคอมเอชนะด้วยคะแนน
การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
10-8
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักนะฮะ กราบขอบพระคุณ น้องเอนะครับน้องเอน้องดวง แล้วก็ดาบติ๊กและฝ่ายจัดหลายท่านนะฮะ ที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้แล้วก็
สำหรับคู่ที่สองประจำรายการในสนามที่หนึ่งนะครับคาแคเอกับบอยอุทัยเอเตรียมให้พร้อมเลยนะครับ
เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยสวยงามนะฮะเพราะว่าเราสนามสวยมากครับ
เป็นคู่ที่สองในสนามที่หนึ่งสนามหน้า โต๊ะ
สนาม
ถ้วยรางวัลตรงนี้แหละครับ
เนี่ยนะฮะสนามพร้อม
ส่วนสนามที่สองนั้น
อาจารย์พร้อมเนี่ยนะครับสนามสองสนามสวยงามฮะ
เราเบอร์เกอร์ จำกัดพบกับชอคอนกรีตนะครับ
บรรยากาศ
เป็นคู่ที่สองในสนามที่สอง
น่าจัดการแข่งขันตะกร้อครับ สวัสดีครับน้องกายครับสวัสดีครับเหลี่ยมไหนครับนักเคเหลี่ยมโอเพ่นครับ เป็นเหลี่ยมโอเพ่น ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ขอแจ้งข่าวน้องๆนะครับความเคลื่อนไหวของวงการตะกร้อ็ของเพชรบูรณ์
ก มีน้องๆที่เล่นอยู่ที่พิษณุโลกแต่ว่ามี
เรามีบุคลากรที่ได้รับการยกย่อง
ถิ่นฐานอยู่ที่นี่
ในหอวัฒนธรรม
ที่เห็น
หรือว่าหอเกียรติยศของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นคืออิทธิพลคมชัยศักดิ์
ทักทายกันอยู่ก็มีเจ้าเบียร์นะครับเจ้าเบียร์ก็มาครับเจ้าเบียร์เจ้าก้า
นะครับคนหล่มสักนี่เองนะครับขึ้นทำเนียบไปแล้วเป็นคนที่4 ของจังหวัด
เจ้าเบียร์เจ้าก้าเจ้าโต้มานะครับมาแข่งในรายการนี้ด้วยเพราะว่าบ้านเกิดอยู่นี่นะฮะบ้านเกิดอยู่นี่
คนแรกก็คือแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็มาเขาค้อกาแล็กซี่เขาทรายกาแล็กซี่แล้วก็มาอิทธิพลคมชัยศักดิ์ในกีฬาเพชรตะกร้อ นะครับขึ้นหอวัฒนธรรมจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยรับมอบโดยท่านดร.วิสันโคสิตตำนานไปแล้วเมื่อ30ที่ผ่านมานี้เอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆหนูๆที่รักสายตะกร้อไปให้ถึงฝันทุกคนนะครับขอใจช่วย นะครับนี่คือบุคลากรที่
หมดเวลาพักครึ่งหลังครับ
น่าจดจำเป็นตำนานไปเลยนะครับ
เซตที่2ที่ปักคอมส่งลงสนามครับ
เราก็โดยการผลักดันของท่านกิติผู้ช่วยนะครับแล้วก็ท่าน เอนะครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกัน ช่วยกันผลักดันเอาประวัติของท่านเข้าไปสู่หอวัฒนธรรมจังหวัดเรียบร้อยนะครับทั้งเหรียญเอเชียนเกมอะไรต่างๆนะครับในนามทีมชาติไทยอดีตทีมชาติไทย
ใน เซตที่ 2
จนดร.วิสันบอกว่าไปอยู่ไหนมาทำไมมาช้าจัง
กำลัง เริ่มแล้วนะฮะตอนนี้ศาสตร์มาอยู่ฝั่งผู้บรรยายครับ
ช้าดีกว่าไม่มา ท่านบอกว่ามีอะไรก็บอกท่านนะเรื่องกีฬาตะกร้อนะครับ
ทิพย์ปักคอมอยู่ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย
ก็ทางท่านลั่นมาแล้วบอกว่ามีอะไรก็ขอให้บอกนะครับ นี่คือเกียรติประวัติของคนเพชรบูรณ์โดยเฉพาะอำเภอหล่มสัก
1-0
อิทธิพลคมชัยศักดิ์
แต้มอยู่ที่ 1-0
เป็นคนที่4ของหอเกียรติยศของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ว่าได้
เสิร์ฟไปหน้าซ้ายยังเปิดได้อยู่เอาละฮะชงลึกนิดนึงแต่ว่าโอ้โหเตะสวยงามมากไม่พลาดแล้วครับลูกนี้
นะครับ ที่แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะครับ
โอ้ตำแหน่งการชงถือว่าลึกนะฮะ
ซ้ายอเวจีซ้ายสีชมพูฉายาเขานะครับเรามาเขาค้อกาแล็กซี่สายถลุงไส้มาเขาค้อมาเขาทรายคนที่สี่คืออิทธิพลคมชัยศักดิ์ นะครับเตะในตำนาน
1 เท่า
คู่หน้าก็คือเกรียงไกรมุทาลัย ชกกับประเทศมาเลเซียนี่สนุกสนานตอน
แต้มอยู่ที่ 1 เท่าครับ
ผมยังเป็นวัยรุ่นเชียร์กันอยู่หน้าทีวี
มาช่องซ้ายลูกนี้
นะครับแต่ตำนานไปแล้วนะครับ
เตะคืนครับเรียบร้อยฮะโอ้
แต่ตอนนี้ท่านก็เป็นตัวแทนในกีฬาแห่งชาติ
เกี่ยวไม่ได้แล้วครับทิพย์ปักคอม
ที่จังหวัดราชบุรีในประมาณ 19 เมษายนที่ถึงนี้นะครับ ที่จังหวัดราชบุรีในตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแข่งกีฬาอาวุโสแห่งชาติภาค คัดภาคมาได้รองแชมป์ได้สิทธิ์ไปแข่ง ระดับประเทศต่อนะครับ
2-1
ชมต่อครับสรัต
แต้มอยู่ที่ 2-1
หมายเลข5จะออกประกันสุดท้ายท้ายโอ้โห แม่ที่กันปักรู้เชิงครับปล่อยลูกออกไป
ได้แต้มเปลี่ยนทรง 2 เท่า
2-2ครับ ที่กระปักใส่มาสลัดเปิดดียกลูกนี้ต้องขึ้นบล็อกโอ้โหแต่หยอดสวยครับลูกนี้
สลัดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
แม่ หน้าขวาตัวเชือดนี่นึกจะใส่เต็มๆได้แต่หยอดเหมือนอิทธิพลคมฉลากได้สมัยก่อนแล้ว วันนี้อากาศดีครับไม่ร้อนครับกลัวแต่ฝนอย่างเดียว12คู่น่าจะจบได้ครับวันนี้รอบแรก
3-2
เปิดสวยครับที่การปักขึ้นมายังไงจังหวะนี้ ของหยอดมายังติดจะออฟโอ้โหหนุ่มทหารมาว่ายังไงต้องแก้โอ้โหหน้าขวา
ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
พยายามตีประคองแล้วแต่แม่องศาต่ำไปหน่อยครับลูกนี้15 แต้มครับ เสิร์ฟคนละลูก
ก็ในช่วงที่โฆษกภาคสนามบรรยายก็ผมจะพักเสียง
แต่ว่าเสิร์ฟกันคนละชุดละ 3 เม็ด
บรรยายนะฮะให้ฟังเสียงโฆษกสนามนะครับ
3 เท่า
3-3ครับเซตที่2เปิดดีครับจ๊อบ ลูกนี้เชื่องชงไปโอ้โหบล็อกไม่อยู่
สายสลัดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
หมายเลข 3หน้าขวาพยายามจะบล็อก
4-3
4-3ครับ สองเสิร์ฟมาว่ายังไงพลิกเน็ตโอ้โห มาเลยครับ
สายสลัดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ถือว่าเสิร์ฟดีครับลูกนี้ แม่ทีมชาติก็รับลำบากครับลูกอย่างนี้
3-5
เปิดหน้าขา คัสบล็อกต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ต้องมาแล้วเอาใหม่ครับสาระตั้งหลักได้แล้วลูกนี้หยอดได้ไหมหยอดโอ้โหจะเคลียร์ไปติดบล็อก
ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
แม่น้องชมหน้าขวาหมายเลข3นะครับตรงนี้ปิดบล็อกไว้ได้ ปิดพื้นที่ไม่มีจังหวะมุมลงนะครับติดบล็อกลงมาในแดนตัวเองเป็นแต้มของทางด้าน ที่ปัดปักไป ฝั่งนู้นก็13-12ครับลูกกันวนาหัวแสวอันหนึ่ง
5-4
ฝั่งนี้ก็5-4ครับนำ1แต้มศาสรัช เพาะมาเปิดเองชงเองหรือไม่ลูกนี้ขึ้นเต็มข้อครับ รอเต็มแข้งอัดลงไป
ทิพย์ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
หน้าขวาพยายามขึ้นบล็อกแต่บล็อกไม่อยู่ครับ
5 เท่า
5-5ครับ น้ำแดงนำมาอยู่เซตแรกเซตนี้ปั่นยอดมาจับโยกชงแบบนี้ ต้องแก้ครับโอ้โหยังติดอยู่ท้ายคอร์ดยังได้ไหมต้องไปพิฆาตหรือไม่ได้โอ้โห ลูกนี้
ศาสรัชได้แต้มเปลี่ยนทรง6-5
ขออนุญาตครับ
ศาสรัชเอได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาละครับขอใช้เสียงครับสนามที่2นั้นจบแล้วครับลงโม่ บังโก้ชนะช่างเหมียวไป2-0เซต คู่2ครับลาวเบอร์เกอร์จำกัดครับพบกับชอนกรีตสนาม2ลงได้เลยครับ ลาวเบอร์เกอร์จำกัดพบกับชอคอนกรีตครับสนามที่2สาย4เชิญครับ
5-7ศาสรัชได้แต้ม หยุดครับทิพย์ปักคอมเวลานอกครับ
แจ้งนะครับ จบจากศาสตร์เอกับทิพย์ปักคอมแล้วคาแคเอพบกับบอยอุทัยเอนะครับ ตามด้วยคู่ที่3ศาสรัชบีจะบีกับชนะทิพย์ปักคอมนะครับทิพย์ปักคอม บีนะครับทีมบี แจ้งลงหน้านะครับท่านมีโปรแกรมอยู่ในมืออยู่แล้วก็ขออนุญาตบริหารเวลาให้ดีเราไม่มีการวอร์มในสนามครับลงสนามลงแข่งได้เลยนะครับ กรรมการพร้อมเรียกเลยครับไม่ต้องมาเก๊กครับกรรมการ คนนี้เล่นบอลไม่ได้ขี้เกียจล้ำหน้า <laughs> ผงล้ำหน้า
หมดเวลานอก
ก้นอยู่นครสวรรค์ผงอยู่พิษณุโลก
กีฬาลงสนาม
พอจะยิงเข้าวัดยกธงไหลแม่นล้ำหน้าล้ำหน้าผง หยอกน้องไปครับ กระซ้ายเจ้าแย่กันไป
5-8
5ต่อไปครับตามอยู่3แต้มครับเซตแรกชนะไปก่อนครับ เอาละครับกูรีจะเป็นหนังชีวิตหรือไม่
ได้แต้มเปลี่ยนทรง
สาสลัด จะกลับมาได้หรือเปล่าครับกูรีจับตาดูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะนางวันเพ็ญคงสุวรรณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคลค่ะ
9-5
9-5ครับสารตามนำอยู่ขออภัย
บ้านศรีมงคล
เปิดหน้าขายกด้วยซ้ายขึ้นด้วยขวาลูกนี้เต็มสูบครับ
ท่านนะคะ
ตามสูตรเลยนะครับเสิร์ฟ
อยู่ใน
คอมได้
เปิดยกเตะ
งานหล่มสัก
แต้มเปลี่ยนส่ง
Sport Club and Music Festival 2024 นะคะ
เอาไล่ขึ้นมาครับทางด้าน
งานแข่งขันกีฬาและ
สาสรัตจะต้านอยู่หรือไม่ได้อยู่หรือไม่อยู่
แข่งขันนะคะซึ่งมัน
6-9
6-9ครับตามอยู่3แต้มด้วยกันเซตแรกชนะไปก่อนครับ
นะคะวันที่ 4 เมษายน 2567 นะคะ
ทิพย์ปักคม เปิดสวยครับ ออกยกลูกนี้
ซึ่ง งานนี้
โอ้โหยกพอดีคำเหลือเกิน
ได้จัดมานานแล้วนะคะตั้งแต่วันที่
ศาสรัชเอได้แต้มเปลี่ยนส่ง
1 เมษายน 2567 นะคะและก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 7 เมษายน 2567 นะคะภายใต้สโลแกนหล่มสักเมืองน่าอยู่เป็นประตูสู่การค้าและการท่องเที่ยวนะคะซึ่งเทศบาลเมืองหล่มสักนะคะโดยการนำของท่านกิติพัวช่วยนะคะนายก
16
ฟ้าขาวทีมอะไร
เทศมนตรีเมืองหล่มสักและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหล่มสัก
ฟ้าสีเสื้อฟ้าขาวนี่ทีมศาสรัชนะครับ
ได้ มีการมุ่งเน้นให้คนหล่มสักมีชีวิตที่มีความปลอดภัยเป็นสุขภาพมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีนะคะจึงได้เปิดให้มีการใช้พื้นที่นะคะของบริเวณสวนสาธารณะหนองแคแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่สร้างความสุขให้กับประชาชนได้รับความสุนทรีนะคะแล้วก็ได้
ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง 7-10
นะตอนนี้ช่วงจังหวะตรงนี้โฆษกภาคสนามไม่ได้บรรยายนะเดี๋ยวผมก็จะบรรยายต่อนะครับ
แสดงดนตรี มีการจัด ภายใน
ได้แต้ม
สวนสาธารณะหนองแคอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะคะ
เปลี่ยนส่ง
มีบรรยากาศที่ดีเอื้อต่อการออกกำลังกายแล้วก็การเล่นกีฬามากขึ้นค่ะ
ครับก็ในส่วนของการใช้พื้นที่ของในสวนสาธารณะหนองแคนะครับในช่วงวันที่ 1 ถึง 7 เมษายนนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับมากมายหลายกิจกรรมเลย
11-7
แต้มตอนนี้อยู่ที่ 11-7
อย่างเช่นวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการแข่ง
ยังเปิดได้ชงได้อยู่ครับ
ฟุตซอลนะครับ
ทิพย์ปักคอมโอ้โหลูกนี้เตะ
ชม ที่
ล็อกแต้มได้สวยงามฮะเจ้าเจมส์ครับ
คอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
วันที่ 2 นะครับจะเป็นการจัดกิจกรรม สภากาแฟยามเช้านะครับและการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอหล่มสัก ประจำเดือนเมษายน 2567 นะครับในรูปแบบหลายแควนะครับ
8-11
แต้มอยู่ที่
การพบปะพูดคุยศึกษาแผนงานข้าราชการนะครับตลอดจน
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องขวาสวยงามฮะเปิดไม่ได้นะฮะแบ็คของศาสรัช
คอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ภาคเอกชนและภาคประชาชนภาครัฐวิสาหกิจและภาครัฐ และการประชุมสวนสาธารณะหนองแคนะครับ ในวันเดียวกันก็มีการจัดแข่งขันนะครับ กีฬาชุมชนสัมพันธ์นะครับตั้งแต่
11-9
แต้มอยู่ที่11-9นะฮะตอนนี้
ประมาณ
เริ่มไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าเซตนี้ศาสรัชได้ต้องมีเซต3ฮะ
ผู้แทน
โอ้โหลูกนี้เตะฉีกออกหน้าซ้ายเลยครับสวยงามฮะ
คอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
หัวหน้าส่วนงานและก็คณะกรรมการทั้ง11ชุมชนนะครับ พนักงานเทศบาลเข้าร่วมแข่งขันกีฬานะครับก็ถือว่าเป็นงานที่เชื่อมความสัมพันธ์และความสามัคคีของแต่ละชุมชนและหน่วยงานในเทศบาลให้มีความ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ
10-11
กีฬาทุก
แต้มขยับมา 10-11ครับ
กีฬาเพียง สร้างความ
ลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องขวาเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังชงย้อนกลับไปเอาลูกล้นครับเอาละฮะ
เจ้าภาพ ในกิจกรรม
ทิพย์ปักคอมเปิดชง เตะทัดบล็อกลูกนี้เป็นแต้ม
ลานกีฬา ของครับผม
ทิพย์ปักคอมได้
โอ
แล้วก็
แต้มเปลี่ยน้ส่ง
เอาละครับจี้ตามมาที่ 11เท่าแล้วฮะ
เมื่อวานนี้นะคะ 2 เมษายน 2567 ค่ะเทศบาลเมืองหล่มสักโดยการนำของท่านกิติโกช่วยนะคะนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักนะคะก็ได้เป็นเจ้าภาพงานประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะครั้งที่ 1 ปี
11 เท่า
2567 นะคะซึ่ง
แต้มอยู่ที่ 11 เท่า
ในครั้งนี้ก็มีนายกเทศมนตรีประธานสภาเทศบาล
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องขวาแล้ว
เมือง
สรัตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เปิดไม่ได้ครับทิพย์ปักคอม ก็ กฎกติกาใหม่นี้จะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเปลี่ยนการ
เดชพงษ์คงสุขนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มากล่าวเปิดงานแล้วก็บรรยายพิเศษนะคะในเรื่องการบูรณาการ
เสิร์ฟเป็นคนละครั้งนะครับ แต้ม 11-12
การทำงานร่วมกันขององค์กร
โอ้เสิร์ฟช่องขวาลูกนี้
ส่วนท้องถิ่น
เอาละฮะชงโอ้ล้นลูกครับลูกนี้เล่นจังหวะ 2ยังเกี่ยวได้อยู่ทันไหมฮะ
และมี ครูชลี ได้มากล่าวให้แก่
ต้องแก้ไขแล้วครับ
เข้าร่วมประชุมนะคะ
ศาสรัช ข้ามไปลูกนี้ทิพย์ปักคอมจับชงโอ้โหสวมหัวต้องแก้ไขด้วยหัว
ที่เปิดโครงการ ส่งเสริมกีฬาเยาวชนและประชาชนประจำปี 2567
ทิพย์ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เป็นแต้มของทิพย์ปักคอมฮะขยับมา 12เท่า
นะคะซึ่ง ก็ได้รับเกียรติจาก พระเดชความคุณ
นะครับก็คือจังหวะนะฮะจังหวะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านได้
ก็ศาสรัชนี่จริงๆเมื่อสักครู่นี้เป็น
นะคะได้มีการเปิดสนามฟุตบอล
จังหวะ ล็อกนะครับโอ้โหถ้าล็อกได้ก็ขึ้นนำฮะล็อกไม่ได้ครับ
คน หล่มสัก FC Stadium นะคะ
โดนตีตามมาเสมอแล้วฮะ 12 เท่า
มี นายกเทศมนตรีประธานสภาเทศบาลนะคะปลัดเทศบาลในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
12 เท่า
25 แห่งนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติอีกมากมายนะคะมาร่วมใน
โอ้ลูกนี้เปิดนิ่งครับชงสวยๆงามๆแบบนี้
พิธีเปิดสนาม จบลงในครั้ง
เตะล็อกแต้มเรียบร้อยฮะทิพย์ปักคอม
ทิพย์ปักคอมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เมื่อวานนะคะ
พลิกขึ้นมานำบ้างแล้วครับ
ก็มี พิธีเปิดงานเทศกาลดนตรีในสวนอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งท่านผู้ชม
หยุดครับ ศาสรัตเวลานอก
ศาสรัชอยู่ไม่ได้แล้วต้องขอเวลานอกนะครับเบรกเกมฮะ
ที่ชาว เมื่อวานนี้ก็คงจะได้รับความสุขนะคะจาก
ครับจบจากคุยแล้ว
ศิลปิน ไผ่พงศกรกัน
คาชัยเอกับบอยอุทัยเอเตรียมไม่พร้อมเลยนะครับ วอร์มร่างกายนอกสนามได้เลยนะครับ บอยอุทัยเอพบกับคาแคร์เอ
การจัดงาน
ส่วนคู่ที่2กำลังแข่งอยู่สนาม 2คือ
กีฬานะครับและก็เทศกาล
ลาวเบอร์เกอร์จำกัดกับชอคอนกรีตคู่ต่อไปครับลิงบินกับครัวบ้านไม้เตรียมให้พร้อมครับคู่ที่3สนามที่2ลิงบินกับครัวบ้านไม้ตามไปด้วยเด็กอาวุโสพบกับเด็กเทพนะครับ
ได้จัดให้ และประชาชน
คู่ที่ 4ประจำรายการของสนามที่2นะครับ
2567 ซึ่งจะมี ประเภทกีฬาดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีวอลเลย์บอลนะครับ วอลเลย์บอลชายหาด เซปักตะกร้อนะครับเรือพายนะครับและเปตองนะครับ
ค่ะ
ฟุตบอลทั่วไปนะครับ
หมดเวลานอก
ฟุตซอลนะครับ
กีฬาลงสนามครับ
7 คนนะครับแล้วก็จะมีงานอีกหนึ่งงานนะครับก็คืองาน
เอาละฮะหมดเวลาแล้วครับกลับเข้ามาชมเกมกันต่อฮะใน
Walk and Run
การแข่งขันเซปักตะกร้อหล่มสักสปอร์ตคัพ ครั้งที่1นะฮะในประเภทโอเพ่นในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
12
แต้มอยู่ที่ 13-12 ทิพย์ปักคอมครับเสิร์ฟลูกนี้
โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างเทศบาลเมืองหล่มสัก
ครับ
เอาละฮะโอ้กรรมการบอกว่าทัดนะครับ
เทศมนตรีเมืองหล่มสักร่วมกับโรงพยาบาลหล่มสัก
ปักคอมได้แต้ม
เป็นแต้มของทิพย์ปักคอม
และสาธารณสุข
โอ้ขึ้นแท่นแล้วฮะ
โดยจะมี
นั่นนะเขาบอกว่าให้เอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงอย่างนั้นแหละ
ค่าสมัครนะครับ 300 บาทนะครับแล้วก็รับเสื้อหล่มสัก Walk and Run นะครับหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งรายได้นะครับของการจัดเสื้อที่กล่าวแล้วนะครับก็จะมอบให้กับทางโรงพยาบาลหล่มสัก
อีกแต้มเดียว
แต้มเดียวเกม 12-14
จะเกมนะฮะ 12-14 ครับ
การวิ่งนะครับ
ศาสรัชครับจะไปช่องไหนฮะเข้าช่องซ้ายเอาแล้วครับเปิดไม่ค่อยดีชงเองเล่นเองแล้วงานนี้เรียบร้อยครับ
นะครับก็คือ
ปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยผลการแข่งขันทีม
ปักคอมได้แต้ม 15-12 เกมเส้นหลังครับ ผลการแข่งขันในเซต
ทิพย์ปักคอมนะฮะเอาชนะทีมศาสรัชไปด้วยสกอร์ 2-0 เซตครับ
2 คอมเอชนะด้วยคะแนน 15-12